ข้าพระเจ้าขอน้อมถวายซึ่งสักการะทั้งหลายเหล่านี้พร้อมทั้งราคาคิโทสักคิโมหคิแต่หลวงพ่อพุทธโททุกพระองค์ขอหลวงพ่อทั้งหลายจงรับสักการะของข้าพระเจ้าและประทานพรให้ข้าพระเจ้าทั้งหลายจงบริบูรณ์มังคัง ั้งอยู่ในภูมิมหาลาโพมหาโพโคมหายะโสมหาปริวาโรพร้อมทั้งทรัพย์ภายนอกและอริยทรัพย์ภายในขอให้ข้าพเจ้ามีอายุยืนนานขอให้มีทรัพย์สริงคารมากมายจะได้ช่วยพุทธบริษัททั้งหลาย ให้เจริญตลอดอายุไขจะทำการใดๆขอให้ประสบความสำเร็จสมดังปรารถนาทุกประการและข้าพเจ้าขอสการะดวงทิพวิญญาณคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมขออันเชิญคุณแม่จงมาสถิตอันเหนือกล้าวของลูกๆทั้งหลาย คอ,อยช่วยคุ้มครองปกปักรักษาให้ห่างไกลาจากพยันตรายใดๆทั้งโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มากล้ำกลายคิดปรารถนาสิ่งใดขอ,อให้ประสบความสำเร็จสมความปรารถนาฉับพลันทันใจเหนือความคาดหมายทุกประการ ตลอดสิ้นกาลนานเทินนะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นาชาลีติชิมพาลีจะมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาอลาพลังมามาโภคามามามหาลาโภมามาสัพเพชนาะอหูชนาะอวันตุเม นาชาลีติชิมพาลีจะมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาอลาพลังมามาโพขามามา,ม,ามหาลาโภมามาสัพเพชนาะอหูชนาะพวันตุเม นาชาลีติชิมพาลีจะมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพาาาาาาลาพลังมามาโภคามามา,ม,ามหาลาโภมามาสัพเพชนาะอหูชนาะอวันตุเม นาชาลีติชิมพาลีจะมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาอลาพลังมามาโภคามามา,ม,ามหาลาโภมามาสัพเพชนาะอหูชนาะอวันตุเม นาชาลีติชิมพาลีจะมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาอลาพลังมามาโภคามามามหาลาโภมามาสัพเพชนาะอหูชนาะพวันตุเม นาชาลีติชิมพาลีจะมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาลาพลังมามาโภคามามา,ม,ามหาลาโภมามาสัพเพชนาะอหูชนาะอวันตุเม นาชาลีติชิมพาลีจะมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาอลาพลังมามาโภคามามามหาลาโภมามาสัพเพชนาะอหูชนาะอวันตุเม นาชาลีติชิมพาลีจะมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาอลาพลังมามาโภคามามามหาลาโภมามาสัพเพชนาะอหูชนาะพวันตุเม นาชาลีติชิมพาลีจะมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคามามา,ม,ามหาลาโภมามาสัพเพชนาะอหูชนาะอวันตุเม ข้าพเจ้าชื่อขออาราธนาอำนาจแห่งคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ข้าพเจ้า ขอเบิกบุญกุศลต่างๆที่ได้สร้างสั่งสมมาดีแล้วตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติข้าพระเจ้าขออุทิศบุญนี้ให้แก่คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมไม่ว่าท่านจะอยู่ในภพภูมิใดก็ตามขอให้ท่านได้รับบุญกุศลนี้เมื่อได้รับแล้ว ขอให้คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมจงมีความสุขท้าพระเจ้าขออาราธนาบารมีคุณพระศิวลีบารมีคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมจงช่วยหนุนนำบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สร้างสั่งสมมาดีแล้วไม่ว่าจะด้วยทานศีลภาวนา ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติจงส่งผลและดนบันดาลให้สิ่งที่ข้าพระเจ้าปรารถนาต่อไปนี้จงประสบความสำเร็จเป็นจริงฉับพลันทันใจเหนือความคาดหมายทุกประการเทิน สัจจะสัจจังอธิฐามิสัจจะสัจจังอธิฐามิสัจจะสัจจังอธิฐามิ